อุ้ยมาหลายคักหลายแน่เนาะธรรมดาละงานฟรี
แหมพี่พี่น้องตั้งใจมาเฮ็ดบุญอยู่
ที่คันแม่นเก็บบัตรนั่งอยู่นี่สิมีพ่อสามคนบ่นี่
เออ พี่น้องกำลังเสียบุญนี่ผู้ละร้อยบุญนี้
บ่
เออ
เออเห็นน้องๆน้องๆยางไปแพ้ปัดตุปัดใจเนี่ยก็จะสุทำทานหลับเด้อล่ะ
เอิ้นใส่ลูกสุดเอิ้นใส่น้องว่า
เออเอิญใช่เขาได้ล่ะว่าเป็นนางเมืองตลกแพ้แว่จงสิว่าเขายังกายว่าเออกูอยากนอนแบบว่า
เออ เจ้าก็เว่าไปทั่วเนาะ
ดีอกดีใจมาหาพี่หาน้องแถวหมูบุญ
บ้านหมูหมดเนาะพอลุงบัดที่เนี่ยคอยที่เว่าสู่ฟัง
ว้ายเดี๋ยวสักวันผู้ใดพอลุง
เจ้าตัว
โอ้เถ่าหาเอ้ยหือเอิญพอลุงก็ไม่อยากอายหีขอยจักเม็ดเนาะผู้ยิ่งได้ดีดีๆ
เออเจ๊กันนะจ๊ะ
เอาสิมาเจเจจังไหนข่อยว่าเป็นกะลี
อส
ซ้อกับว่าเมน
เขาเรียกอะไร
มาดาม
มาดามแปลว่าอะไร
มาดามกะกะลีคือเก่าหันละระวังสั้นสูง
โอ้อักกะลีสั้นสูง
ดีอกดีใจบริงานของข่อยได้ดีด
ปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถ
บอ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 งานของข่อยมันเป็นงานปิดท้องฝังลูกนี่มีในงานข่อยไงก็ดี
งานอย่าง
อ้าวจ้างหมอลำมาสองคณะพุ่นน่ะ
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดอย่าง
เอามาประสั้นกันล่ำซิ่งเอาให้ผู้บ่าวผู้สาวเต้นหมอลำหมูเอาให้ผู้เฒ่าฟังเรื่องฟังเล่า
เออ เออเออเออ
เฮ็ดบุญหาผัวตัว
ผัวตายแต่เลือโตนพี่น้องอุดรเฮาบัดนี้ผัว
เอาผัวข่อยบ่ได้ตายเด้
เจ้าเฮ็ดบุญหาผัว
เอาไปเฮ็ดบุญหาผัวจ้างหมอลำมาสองคณะมาประสันกันบักไดรอๆมาเต้นนะฮันพ่อสแตกเราเมาข่อยก็สิจับเอาเป็นผัว
โอ้เฮ็ดบุญหาผัว
เฮ็ดบุญหาเอาผัว
ดีแล้ว
งานข่อยยิ่งใหญ่แจกการดไปเมื่อสุขูสุคนบ่ว่าสิเป็นท่านผู้กำกับรองผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรี
ค่ะ มีแต่ ผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานข่อยสิบ่มีเหล้ายาปลาปิ้งเป็นเด็ดขาด
นั่นล่ะดีแล้วจะคอยได้บุญ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
เอากันมีละตีกันรถตัวเราอะนะ
ญ
เดี๋ยว
ข่อยเรียกว่าอย่างไร
คิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงินขอให้เจ้าภาพจงเจริญใจเยอะใจเยอะ
เว้าบ่ท่านได้ขาดข้ามขี่เรามาแต่ทั้งใดอีกระบาดที
วันนี้แม่เจ้าภาพ
เออวัดดีก็เอากองไม่หันละคันสิกินเราเมายาเมาจังสี่ไปเมาทั้งอื่นจังมาเมาในงานคอย
เอาบ่ได้เมาในงานเจ้าเลยเมาทั้งนอกในงานว่างานเจ้าเลย
ก็คือเก่าหาล่ะมันมันบ่แม่นแนวมันบ่ดีออกไปสักคน
จักหน่อยกสิว่าตีกันคากันใส่หมอน้ำผู้ถอกผู้เฒ่าก็จะหอบสาดแลกอีกว่าเป็นแนว
ก็จริง
โอ้ยอย่าจะคือไรทองมันบ่มีเราระบุญบ่แล้วหรอก
ผู้ขี่ดากโกนกูนี่
อุ้ยกันเพิ่นบ่ใส่ข่อยบ่มาก็แล้วกันแหละ
ผู้ใดใส่มาอย่างบัดนี้
จานใช่เพิ่นใจมางานนี่
ใช่สามเผ่าบอก
เออ
ใส่ไอ้ทั้งหุ่นล่ะ
เออครับจัดเจิง
จัด เออ
ฝากหน้าโฮมเพิ่น
สองเจ้าไปว่าแล้ว
โอ้ซองกับบ่มาซองเนาะยืนในมันที่เที่ยงเนี่ยหาขัวมันเนี่ยกระได
เอาไปยังมาเมา
สามคนสามคน
โอ้ยสามคนขี่ไล่กับสามพันกูเลยเนาะ
ก็ว่าถูก
มาเล่า
สุดสีกะจีสิมาใส่หน่อยจังไดเสียซื้อเสียง
เล่าก็ว่าบ่ขาดพี่ขาดน้องกันเราว่า
เอามาให้มันเหมือนเจ้าจะสิมาอูบิบ
เออจังเลยก็ต้อง
บอ เท่าไหร่นี่
พอเห็นละ
สามคนเศร้าบาทนะ
โอ้เจ้าว่าเห็นเขาขายของนี่
เอาขายแบบใด
สามถุงยี่สิบเลย
โอ้ย อันนั้นก็ขายของอันนี้มาห้อมบุญ เป็นฮอดอบตมาซะสิใส่หน่อยแท้
โอ้บ่หน่อยดอกมันหลายงาน
อื้อ
แล้วว่าสั้นว่าสี่แล้วสิ้นได้จากตอนนึงเลย
แม่นหยังล่ะนี่
ถุงมาใส่สิ้น
ปาดเจ้าบาทเอาถุงมาใส่ซีนตอนเดียวงัวสามตัวสิล้มบ่ละถุงหันน่ะ
การใช่แล้วคือต่อว่า
เอ อถ้าจะเข้าแล้วบุญแล้วงานสักวันเดี๋ยวนี้ข่อยกำลังเครียดกับหมอลำอยู่เดี๋ยวนี้
ที่เครียดนะให้พี่น้องพวกเฮ็ดบุญหลายๆเอิญมาเจ้าก่อนพี่น้องเรียกหมอลำ
มันบ่แมนจังสารสามทุ่มบอกให้ล่ำเดี๋ยวนี้มันหาหกทุ่มก็แห้งแล้วมันไปสร้างโคตรที่หยังอยู่
การเดินทางอาจจะไกล
หมอลำมาแล้ว
หมอลำมาแล้ว
อัดกะสิหนาวโพดหนาวโพดเนาะจนสั่นดึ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 นมาจังสี่
มันบ่เกี่ยวกับหนาวด้วยล่ะ
เอาว่าหนาวคือสั่นสนะ
กูย่านเพชรบ่เหลี่ยม
เหลี่ยมแล้วล่ะเศร้าสั่นเนี่ยก็ต้องไปง่วงเบิ้งถอหมอลำอีหลีล่ะบัดนี้
หมอลำอีหลีตัวแต่งตัวแบบนี้ไตไปตัดอ้อยหมากะไรกูเท่านั้นเนาะ
คันว่าหมอลำคือมาแต่งตัวให้เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบจะได้กูอยุปฐม
มันว่าเป็นระเบียบว่าทศิลป์จังสัน
ระเบียบแบบไหน
ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่แม่ซิบพูดขึ้นนี่มันเป็นระเบียบคอยบ้า
มันหูดว่าได้
ไปยังก็พูดว่าได้พอลุง
กะสุดผู้ชายเนาะ
เอาคือว่าสุดผู้ใส่
สุดขับ
สุดครับ
อืมแต่ว่าไข่ยังใส่สุดบริสุทธิ์
แม่หยังสุดบริสุทธิ์น่ะ
สุดฟิต
หามึงเอ้ยสุดปิดจังไหนว่ามันมึงอ้วนสันติ
เอา เอาบัตรคุณแม่เจ้าภาพก็ใส่ชุดแม่ลูกอ่อนสั่น
ว่า
ไม่หยังใส่สูตรแม่ลูกอ่อนน่ะ
สุดหลวม
ยายแด้
โอ๊ยตาย
ไปไปหาพี่น้องจะเข้าก่อน
ที่รักฉันตัวนี่
โอ้ย
เพิ่นอยู่เมียงนอกคนนี้เนี่ยเพิ่นมานี่
เอา
เรื่องนอกกันที่เป็นหยังเพิ่นเอิ้นเอิ้นผู้เดียวเนาะหลายๆคนเลยนะ
เออกะป้าอยู่หันละ โอ้ยกับพี่น้องไปพี่น้องมันจะไปบ้ากัน
เออ
ว่าเพิ่นสิเอิ้นอยู่เพิ่นสิเอิ้นว่าทุกคนล่ะเพิ่นว่านั่นน่ะ
เออไปสนะ
นั่นเห็นบ่
ผู้สร้างโคตรแม่สู้ยังอยู่เพิ่นเอิ้นเอาเงิน
อ่า
ที่หามากเนี่ยเขาด่ามูตูมัตตลกระดับอินเตอร์คัน เขาบ่เอิญมูตูบ่เสนอหนาคือมึงดอกอีกล้วย โยขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าก้มไหลายมันสิไปหักใส่เพิ่นละบอกอ้วนๆนั่น
ไปเบิ่ง เบิ่งไกลๆว่ามันสุริยา
เออ
เดี๋ยวมาหาอีแม่นึกก่อน
เออนึก
เอานึกไหนอีกตัวนี้
นึกบ่ออกว่าเราเป็นไผนี่ละ
เออ มา
ขอบคุณเด้ออีแม่เด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา
แม่นึกเอิญกูน้ำบ่นี่
บอ
เออมึงสั่งให้หยังอยู่อีคุ้ยมาทำไม
นะ
บักฮานี่สอบเอาแต่ซื้อแม่กูมาอ่อนเนาะ
ไปไว้เด้อเด้อเอา
เอาไปยัง
เอาไปไปเออ
ต่อ น้องน้องไส้เจ้ามาแตะใสนี่
ไปอ่ะ
นี่เด้น้องไส้เจ้า
บ่แม่น
ลูกอบตพี่น้อง ลูกไส้ใหญ่เพิ่น
บู๊ย
เพิ่นเป็นผู้จัดการว่องยุทธเนี่ย จังสันล่ะคันกูบาจังว่าเหยียบแป้นใส่กูรถตัว
ปลุยเอิญคณะกรรมการมานับเงินได้เลยครับปลุย
มึง
จ้าจ้าเอาคณะกรรมการเด้อมานับเอาเงินที่ลูกหลานไปแพร่ปัจจุปัจจัยบางนึงอันแน่ไผก็ได้มานับเอาเงินเด้อแพร่ให้แล้วบ่ข่อยบ่นับเด้
ฝากมานับเอาเดี๋ยวบ่มานับเอาข่อยเอาไปส่งงวดทางงวดรถไปเนี่ย
เอาจังสี่ซะ
นะ
มาฮอดจอดถึงก็เฮ็ดแล้วมันก็เดึกแล้วก็ล่ำซะถอคุณพ่อ
เออรับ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 
รับรถบ่
แมน
รับเลยเนาะมือนี่เนาะ
เออล่ำเลยผมมีหมอหลอกมาเลยแม่แม่นั่นแม่แม่นี่ติ
เออรับเอาเลย
เอาเลยก็เอาเลยซะนะ
รับจวดๆเลย มือนี่เสนอล่ำเรืองสังทองเงาะปลาตอนรจนาเรียกครู
นี่ละไฟก็ว่าสิว่าเรียงนี่ล่ะ
เออเออเรื่องนี้ล่ะเรื่องนี้ล่ะแต่ว่าซีนเป็นจะได้ง่ายว่า
เรียกเรียงอย่างเดียว หาทางทองมึงเอ้ยเศร้าบาทถามหาใต้ได้สิ้นไปนั่งถาจะเข้าเดี๋ยวไปหยังก็สิบอกเขาหาให้ตัวเมียขั้วหั่นน่ะ
เออ
เฮ้ยกูสั่งเฮ้ย
เอารับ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 
รับเลยเนาะ
จ้า
เอาจัดหนึ่ง
เออ เขาเลี้ยงรถ
พ่อแม่เอ้ย
มวนได้อล่ะ
ขั้นหนาวจังสีหนีเมื่อนอนสะข่อยว่า
อะเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว
ฮะ
สิไปบอกให้เจ้าหนีเมียนอนจังไดให้เจ้ามาปูสาดตั้งแต่รถบ่ทันได้จอดคุณน่ะ
มันหนาวแล้วแห้งดึกแห้งหนาว
ให้เข้าเจ้านั่งเบิ่งโลดโดนๆเที่ยมีบุญ
เหรอ
เอาจังสี่ซะบ่ต้องล่ำเขาว่าเอาเขาเลี้ยงไปเลยซะ
เขาเรื่องเขาเล่าได้บ่
แมน
เออ
มันเดึกเนาะ
เจ้าภาพ
แม่นหยังอีก
มาเพียสิเนาก่อนนะคอยว่า
นั่งถ่าจะเข้าซากุญแจตู้เสียอยู่นั่นเมียขั้วเพียแล้วกูสิห่อให้ดอกมากอบทางใส่มึง
โอ้มันนะ
วันทนังกราบกรมพนมไสเหนือเสียน
โอ้ยกลับ
ในบทเรียนนิทานเดิมมาส่งเสริมศรัทธาไว้
เออ
ผู้มีใจประสงค์ด่านทางสิทธา อบอุ่น ขอกล้าลุ้นกราบแทบเท่าอันนาเจ้าผู้สุคน
นี่ล่ะหมอลำ
ข้าพเจ้าเองให้นามนี้เรียกว่าพญาสาโท
ไปเดียว
ทุกมือทุกเว้นมีอย่างอีก
เฝ้าก็สิเฝ้าโพดเฝ้าโพดดอก สามน
ฮะ
สามน
สามน
เออ
โอ้ก็ว่าจังสันเนี่ยคือกินเหล่าโง่น้ำบักนี่ห่วยห่วยห่วย
ดัง
ข้าพเจ้าเองให้นามนี้เรียกว่าพญาสามน
เออ
ปกครองบ้าง ปกครองบ้านปกครองเมืองมาเป็นเวลาซ่านาน
แมน
มีลูกสาวอยู่เจ็ดพนาง
โอ้ หลายคน
บอกอย่างมีลูกสาวอยู่เจ็ดคน
เจ็ดคน
ส่วนหกคนเนี่ยแต่งการแต่งงานไปแล้ว
เออ
ว่าซื่อๆว่าลูกสาวคอยหกคนน่ะเขาเอาไปเซิงเรียบร้อย
หลักแมน
เหลือลูกสาวล่ะรจนาไผสิมาเป็นครูเส้นมาเป็นหมอมสู้หนูล่ะรจนา
อืม
นี่แหละลูกสาวเอ้ย
เพคะ
ให้พ่อถามจากใจจริงเนี่ยลูก
จ้า
มึงบ่อยากเซิงน้ำบ้านน้ำเมืองเขาบอ
พอจะเสด็จพ่อลูกยังเด็ก
โอ้ยังเด็กก่อนนะ
แม่นมึงยังเด็กคือบ่มีผู้อยากเอาสิแตกมึงเนาะ
พ่อต้องกันมวนนะพอ
เอาผัวสรุปพอว่า
เออ
แม่นหยังอีกมันนี่
เออ เจ้าภาพ
เฮ้อ
เอาขาจักที่ชื่อก็ได้
ไอเป็ดจังเป็ดมันจะเอาหมดสุจีสุเจียนไปนั่งสักวันที่พ่อกู
โอ้ย
หมอลำเขาล่ำเขาเรียกโอ้ยกูมาสั่งได้บอกอบตอบแตกเนี่ย
อบตอยังเกาะ
อบตอบแตก
โอ้นี่บอกเขาว่าเฮ็ดทางเขาแอนแดก
เออมาซ้ำแตกเนี่ยอบตจักจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังปนาใส่สุดสีกะจีย่างอ้อมบ้านที่ซื้อได้บ้างดีเต็มเฮี้ยนอยู่
โอ้กูมาก
อือ
อบต
เออ
เนี่ย
เมียอบตเอิ้น
นั่นกูบ้านเราตัวป้าเสียงห้องมันเป็นตะออกลูกง่ายแท้อย่าเป่าเด้อเขาเข้าเจ้าก็นั่งคังอบตเอาเอิ้นเอาย่างหนีเห็นหยังบัดนี้
เอาคุณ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 เมียคุณเมียหน่อยให้คุณ
เฮ้ยโอ้ยเราก็เลยไม่เห็นหง
เออ บ้านเฮามักม้วนตัวเขตอำเภอเมือง
โอ ยครับ
เออ
ขอบคุณครับโอ้ยบายหามไปโอ้ยเนาะเอาขอบคุณ
โดนโดนๆได้มีโดนโดนๆได้มาบ้านหมูดุดทีนึง
เอาหมูหมุน
หมูมน เออหมูมน
เออมันหลุดมันเลยหมุนไปหมุน
ไปทำข้าข่อยว่า
ที่
อืม
เออเออ
เอาเร็ว
เอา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 
เอาไว้ไว้เดี๋ยวมันสิเด้อพี่น้องอยากเต้ยก็แห้งละบ้านนะหูจักอยู่ว่าเต้ยเขาพยายามเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ครับขอบคุณครับ เออเอาพี่น้อง
ๆเอาไปทั้งหมดอีกอบต
แต่โอ้ยแฟนคลับหลายตัวละ
ถือคิงแล้วอยู่ดอก
หาจะเข้าเด้ออีหัวเหลี่ยมๆ
ถือคิงอยู่
เออเอาอย่าก้มไหลมัน
อืม
โอ้ FC จากลำโสมอ๋อขอบคุณจ้า
สิเอียใส่เพิ่นมาเดีย
ขอบคุณครับ
เออไปไปไป
เออ ได้เงินเราไปซื้อเนี่ยละเตารีดเนี่ย
ซื้อมายัง
มารีดหนาแล้วหนาแล้วอยู่พ้น
เอามาดิบอกลูกเจ้าเอาลูกเอาผัวได้แล้ว
บอกลูกเจ้าของกันหัวมันสิมีคออยู่เลยจ้า กูฟังอยู่
เอาผัวซะลูกพอวานั่น
เอาไผ่ละเพคะ
อ้าวองค์ทรายร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองพอไปหาผู้ใดมึงกับบ่มักผู้ใดมึงกับบ่เอา เหลือผู้หนึ่งอยู่หัวให้ไปหน้า
อืม
มึงมักบ่บักเงาะ
ลูกก็มาปักงอนนะเพคะ
นี่มึงบ่มาบักเงาะมึงมักหยังสั
มาปักทุเรียนเพคะ
อีหาสัวใส่มึงไอ้เหือมักง้อที่พ่อมึงมานี่คนมันปากคือมันเบาบ่ได้
โอ้
เอิ้นหาแต่แนวสแตก
อ่าแม่เจ้าภาพ
แม่งอยากอีก
ขันว่าคืออีหลีก็บอกฮงซุ่มน้ำไว้เลยก็ได้
บ่อยากจังแม่เดี๋ยวก็สิบอกแม่ขั้วลุงจัดการให้นั่ง
เอาผัวซะลูก
สวัสดีค่ะมารับสิ่งมาแล้วค่ะ
เอาผัวเอา
สวัสดีค่ะมารับสิ่งมาแล้วค่ะเมื่อใดของเงินนี่อยากกูเบิดว่าได้แดกค่าน้ำเขากูก็หมอแช่ไหนออกลูกเดียวเรียกนาเรียนเรียกไม่ด้วยกูออกก่อนหมูนะโอ้ยจะฝากกับไปหมอแช่น
ไม่หยัง
หมาหายไปเลยกูคนผูกไว้ตัวบักไงหนึ่ง
อ้าวอีหามึงถ่วงมาเบิ่งหน้าเบิ่งหลังกูที่ทอบดูมึงลงนี่เด้
ก็ครับเป็น
หมาจังไหนพ่ออบตมาทาเอาซีนเออ
เอ้า อบต
เออ
อุ้ยสีผมมันขนหมาที่สนอก
มันคือซื่อๆ
สวัสดีครับแม่เจ้าภาพ
เออสวัสดี
ทุกคนมาแต่เมียงนอกคุณไปแล้วเจ๊
ไปแล้วบ่เบิ่งเวลาเวลาดีเข้ามาสามทุ่มสามทุ่มสู้ไปจอดรถสี่กันอยู่ทางไหน
เจ้าก็บอกว่าฉันจะอยากอายให้เพราะฉันหลงบ้านค่ะ
เอาหลงบ้านจังไหนใกล้ๆนึงหันน่ะ
ใกล้กับสร้างค่ะฉันเปิดไปบ้านเหลี่ยมพุ่นค่ะพอเคยมาจากเทียบ้านสุกรหมุนคอกเนี่ยค่ะ
เป็นหยังสุกรหมดข้อ
เอาบ้านหมูมนนี่ละ
อุ้ยอะ
หลงทางไปถามทางคนก็ยังไม่ได้ตีกันครับย่ายอันนั้น
เอาไปถามท่านก็คือก็จะได้ตีกัน
อันฉันว่าย่ายย่ายทางเสียนี่ไปใส่ฉันวางสิ
เออ
ไม่ได้นั่นจะได้จังว่าทางเสียนี่เขาไปใส่จังเสียกูอยู่มานี่แปดสิบปีแล้วพะนะว่าไปตัวทีบตัวแดงเว้ย
ฮันเนี่ยเพิ่นเอิ้นเรา
เออเอิ้นจังกูเอิ้นประกาศให้พวกกูวาสนากูนี่
บ่ละ
เจโอขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณหลายๆเด้
คุณ
โอ้สาวขอเสียงสาวโม่โอ้ใหญ่คอยนี่ละ
อ เออ สาวโม่
ลูกสาวหล่าไม่เย็นแม่มันตายแล้วลูกมันสิตายน้ำไหนโอ้
เออ เอาอีหานี่ก็ได้ว่าปากบ่ขอบ
อ่า
โอ้ย
ไอ้ปากนี่ไปหยังคือบ่ถามว่าบ้านนั่นบ้านนี่ไปทางไหนหั่นน่ะ
อ้าวจะไปถามคนเลยฉันมาแล้วกี่พี่เอ็ดเนี่ย
โอจีพีเอส
เออ
เป็นจังไหนระบาดนี่
หลงไปแล้วมาจอบเบื้องคนหอบสาดคนจะไปบ้านหมูหมุนต้องหอบสาดไปเบื้องหมอลำด้วยว่าสนอกฉันก็ขี่รถน้ำกลนไปไทยในไทยในไปขี่รถน้ำกลนไปไทยในไทยในไปทางเสียนั่นกันน้อยเขาน้อยเขาสองย้ายนั่นเลี้ยวเขาอุ้มปั๊บสรุปแล้วเราไปเรียนในโลกอะ
แมน เอาไม่ได้ไปปูสาดต้องหมอลำเดียว
บอค่ะสมมติเบื้องหมอลำมาจังหาก
นี่ไอ้ปากนี่ถามครูถามคนก็ได้ตัว
ถามกับญาติถือขึ้นไม่ใช่มาหันเนี่ยค่ะ
มันหลงทาง
มึงก็ปึกคักปึกแน่เนาะเป็นหมอลำสิ่งอย่างดี
เออ
สำนักงานมึงอยู่ไทย
ทางวัดจิปวาดอุดรธานีกับกากสากกับมิตรหมอลำอย่างเดียวค่ะ
อ๋อข้างวัดสิมวาดอุดรนั่นบอก
ค่ะ
ออกจากอุดรปุ๊บไทยในไทยในตรงออกมาเลยมาหอดสี่แยกโรงพยาบาลหมอไปรวดนั่น
ค่ะ
ตรงไปเรื่อยๆไปหอดบ้านหน้าคามึงก็ไปถามคนตัวอีปอบ
โอ้เพิ่นก็สิบอกทางมาบ้านหมูหมน
สุเลยมาแม่สุหยังพี่ เขาสิว่าจังซี่
ขอโทษหลายๆแม่เจ้าภาพ
เออ
จ้างฉันมาล่ำแล้วจ้างมายังกับซุ่มซึงบังไฟนี่
สร้างว่าไปจากไหนอันนี้หมอลำมู
อีหยังกว่า
หมอลำมูถอดออกมาจากทีมงานเพชรอุดรพุ่นนี่
โอ้ยกูดอนมีนิยมข่อยเชียร์อยู่
เออ
ป้าดหมอลำมูอีหลีเนี่ย
แมน
อีหลีนี่เรา
โอ้หมอลำตัวผู้คือเขียดบักแอ
เออโอ้
หมอลำตัวแม่คือกับเจเรียนไปหยังกว่าลาเธอน่ะ
อันฉันเป็นนางเอกจ้ะแม่
โอ้เป็นนางเอกโอ้เอิ้นเอิ้นแม่จะกูจะสุกใส่แม่เจะภาพดอก
จ้ะแม่
ยืนคืนในเบื้อง
ยืนเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอียง
ผู้ใดหลับสูง
หมอลำบอท่านล่ำอยู่โกนสูบสูบแล้วหามเลย
กูจิไม่หอน
เอาละจะไปกวนเล่า
อย่าไปกวนเพื่อนเงียบ
เป็นนางเอกอีหลีนี่ติ
ฉันเป็นนางเอกค่ะ
ป้าดเบิ่งกะคักมึงมาคือตุ๊กตาแจงแจกเดี๋ยวมึงเว้ยป้าดสีผมกลัวมันผัดมีบ่พอซีอิ๊ว
ๆอันนี้ละอันอยู่ร่องท่านน่ะ
ป้า ดแป้งเตะท่าหนามึงเหรอเธอเอ้ยมาคือยาทาดำขาวเบิดอายุเถอะมึงเว้ย
พ่วง
มันกินกระชีแตกถิ่มมือซื้อได้นี่
เออ
กินเขาวกับหยังละบางแรงนั่น
กินข้าวข้าวป้นจ้า
หุ้ยมันกินกับปนบ่เนาะบ่แม่นกินกับแกงเห็ดติเนาะ
เอาคือสิฮูว่าเขากินกับแกงเห็ด
เดี๋ยวเบื้องหน้ามันมันคือคนเบียร์เห็ดแต่ว่าเถอะดอก มาเจ้ากินของก็ปิ้งหมูได้พอไงนี่
เอาอีนี่คือฮู
หน้าเราแดงคือหีหมูขุน
อีฮาเนี่ย
อ่ะ
ไม่ยัง
มาแล้วนั่นน่ะ มาจากเมืองนอก
ดีมามาไม่ร้อนมึงไปนั่งตายแล้วหัน
ไปหมอแห้ง
เราอยู่ฝรั่งเศสผมก็
อีฮานี่ออกมา
อยาเอาแห้งไหลเดี๋ยวมันสิตื่น
ขอบคุณค่ะ
ผู้เก่าผู้เก่าเพิ่นก็ให้อีกหรอก
ผู้เก่าผู้เก่า
นอน
เออ
มาอีกมาอีกเพิ่นว่านะ
อีก
เออ
เริ่มจากคอยละก้อนมาอีกอะไร
เดียว ไปตัวเพิ่นออก
เอาเจ้าคือว่ามาเอาอีกกันโอ้ยตัวต้นไง
โอ้ยอีปอบนี่กระไรตัวเจ้าภาพ
ผม มา มุเจ้าได้อยู่
ผู้ที่ฟ้าไปเสือให้พูดแล้ว
ไปก้อนมูเหรอเพื่อความแน่นอน
ต่อแถวอีกเอ้า
ก็ต้องห่วงดอกแล้วอยู่จนสอดแจ้งเดือกเดือกเมาแล้วแห่งแจกคัก
สอดแกงกับแบงกูเบิดสากตีสองกูที่ห้ามึง
เดือกเดือกเมาแล้วแห่งแจกเนาะ
ห้วยมาคานนี่แม้แต่มันคือคนอยู่ร่องท่าน
ยังอะ
เวียนเทียนเอาตั้งแต่เขาลงอยู่หัน
เพิ่นมาแตะไกลมาไหนเพิ่นให้ประเทศบ้านหมูหมุนนั่งจะดากเปียกก็ต้องได้ลูกอยู่
อย่างคนญาติศาสตร์นั่ง
มาสองมาสองวงแบบนี้ล่ำแบบไหนแม่เจ้าภาพนี่
เอา เอาบ่ยากจังเมียตัวคอยเป็นคนจ้างมาเดี๋ยวคอยสิแบ่งไม่ได้พวกผู้เจ้าล่ำ
จ้า
ฟังเสียงนกหวีดคอยคอยเป้านกหวีดปั๊บหมอลำสิ่งล่ำสองนาที
จ้า
จบสองนาทีปั๊บคอยเป้านกหวีดปิดเศร้าหยุดหมอลำหมูลำ
โอ้เออ วางสั่นได้ไหมเนาะ
เข้าใจกติกาไหมบ่
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้ว
เอาหมอลำทั้งหมด ฟังเสียงนกหวีดเตรียมตัว มึงเป็นหยังเลย
อ้าวคุณนายเจ้าภาพ
ไม่ยัง
มาตบทวารหนักฉันในหยังคะ
เอาตัวไปซื้อมึงเห็นอีหยัง
เอากระชั้นสิแลนแต่ว่าเตรียมตัวเนาะ
อีปอบทางใส่มึงเตรียมตัวล่ำ
คือตอนนี้มึงก็สร้างกล้าเป็นหมาล่ำเนาะ
เฮ้ย
มึงส่งไปหาเห็นหน้าเกียร์บ่ถึงอีหามึง
พูดไปบ้านบึงพูด
เอาเริ่ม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 
เอาฟังหนึ่งหมอลำหมูลำแล้วเป็นหมอต่อไปหมอลำซิ่งลำฟังเสียงนกหวีด
หมอที่รอด
เออไม่เอา
โอ้
ผมจะตาย
แม่นว่าเดี๋ยวนี้คะแนนอพอบอกประวัติเพียงกันผู้ใดก็เราไปกับพากันเราโดดเนเรานำเห็นแต่พวกเธอละแม่นหมอลำก็พากันเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าเห็นอย่างประท่านเดี๋ยวพ่อสองนาทีอยู่
ฉันลืมบ่ายคู่กัน
โอ้ยหาเว้ยว่ะ
มึงหลายเรื่องเนาะ
ฝ่าทั้งสองนาทีอะ
เอาเอาไหม
เอาก้อนอื่นก้อนไก่ก้อนสิไปนามาหลังบ่ายอ้อย่อคู่สากรเอามานี่คนหลายเป็นธรรมดาเพราะว่าบัตรการกุศลหรือว่าการดอกไม้
เออ
พลคนโยงโลกขันมาเป็นเงินสั่งกลัวมันตะปูกระคักเป็นเลงมาหนึ่ง
ยี่ปอบมันซ่อนครับ
พลคนจอบมาเบิงฟรีๆเอาก้อนอื่นก้อนไก่ก้อนสิไปนามาหลัง มาอย่างก็ดีเมื่อเราพี่น้องพลคนมาถามมาเบิงซ่านเราพนาพนาเจ้ามานี่เบิงขันตะกอนหาระยะฝ่าพาคุ้ยในจังหวะกุปูสะโทโกนะคามาโนกัสสะโปโคตาโม
โอ้เริ่มสิมาถือแค่น
กูเป็นหยังก็เป็นน้ำซะมาเป็นเบาหวานน้ำกูเนี่ยเนาะค่ะอะไรจะมาพูดรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตตานัง
อีรจนา
เพคะ
ขอว่าให้มึงเอาลูกเอาผัวมาปกครองบ้านปกครองเมืองแทนพ่อซะ มึงสิเอาหรือไม่เอา
ลูกยังมาพร้อมเพคะ
มึงต้องพร้อมมึงต้องเอาผัว
พอนาคเอ้ย
เอาไปในซีเจ้านะตอนทำบังฟ้อนปะเนี่ย
แท็กซี่แล้วหมอรับหมอสั้นกับมันมวนหมดฟาดครับคิวโอ้
ผิดว่าหันหลังนะ
เอาหมอลาหมอรับจริง
กูอยากมือว่าลำฟาดขาดเขาเพี้ยนอยู่เลย
เอาแล้วล่ะพ่อเอาแล้วล่ะแม่ได้ยินอย่างนั้นล่ะแม่มาตีได้ยินอ่อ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 น
อีรจนา
เพคะ
มึงได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินหยัง
ได้ยินวอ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 น
พี่พีประสาทถามหามึงเลยมึงสิมาบอนวอนแล้วกูแม่มันจังได้กูเป็นหมอลำสิงเป็นหมอลำมูแม่อ้าที่ดีไม่ยั่วโมโหกูถึงแต่ตาผู้บ้าบานนี่แซวกูกูก็ศูนย์บ่แห้งแล้วยังไม่กลัวล่มเสียอีก
เขาเซี่ยวมาจังไหนคือไปศูนย์ขักศูนย์แน่แท้
เที่ยว
ว่าศูนย์ยังไหนแม่จะพาเอ้ยจอดรถลงปุ๊บมันว่าล่ะเจ๊น้อยหัวทอกระปั่นก็มาแซวฉันทวงฉันไปแต่อยากอายขึ้นอย่างนี่
เขาทวงจังไหนคือสิอยากอาย
เย่เย่เจ้ามันคืออีแพ้วเพ้าเดี๋ยวก่อนนะ
บอกเลย
แพ้วเพ้าแม่มันจะไหนกูจะพือพับตัวมันสนอก
คือพักตัวนี้
มึงดีถ้าเขาประท้วงว่ามึงคือทาสห้างที่ปอม
มาไปชัวร์อะไร
ซ้ำ
เห็นเขาท่วงก็จะไปเสียอกเสียใจจะไปเสียใจหาสแตกหยังถ้าเขาท่วงกูว่าคือผู้ใหญ่บ้านที่แรกกูยังซื่อๆอยู่
เนี่ย
ไม่ไงที่ท่วงอีพ่อน่ะ
ว่า
กระท่วงลาคือกัน ลากันยังบ่มาจังไหน
ท่วงมาจังไหนน่ะนา
เขาท่วงว่าลาคือน้องอุ๋งอิง
โอ้ยจะมาอุ๋งอิง ตัวหนาคือจังอีอุกอังนี่
มึงคืออีอูอิงอีหลีบอก
จ้าพ่อ
คันคือแล่นไปขึ้นต้นไม้ให้กูเบิ่งดู
ยักษ์เหมือนจังไรมันมัน
อย่าว่าพยาบาลฟินแลนด์ของกูสิห้าเอ้ย
แม่
จะเฝ้าล่ำ
ไม่ยังอีก
นมฉันตกคอ
สิไม่ยังอีกปากกะดีกระไร
ฟ่อนไปฟ่อนมา
อ่าไปเนาะอ่า เอาแม่นหยังก่อนเดี๋ยวนี้
เขาเจะเฮ็ดหยังกัน
เอากูบทันรับอยุติตีกันแล้วปอบมึงเอ้ย
บ่ได้ตี
เอาพอท่านได้ตีกันก็จะจกกันซื่อ
นี่ เอาฉันรับมารับตกผงอยู่กันไม่เจ้า
เอา
เอารับรับรับ
ภาพ
เอาละตัวละตัว
รับรับรับ
เอาเจ้า
ละตัว
ๆเออนี่ละนี่ละ
เอารับมาฟอดก็กินฟอดมามีผัก
เออปาดรถหิว
เอาเลยละพอเอาเลยละแม่เพิ่นว่าการมาละแม่ลำนี่ไปลำก่อนลำเลียงลำเลียงเจียงตักเจียงเจียงโยเจียงกินแล้วก็ดินตางดินดินนาดินบ้านหับตางหันลำโมลำก่อนแล้วก็ก่อนตางก่อนก่อนเจ้าก่อนข่อยเอาตั้งไหนสี่ปล่อยก่อนรับก่อนดีได้ยินหยังได้ยินวอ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 น
เอ้ยสอยพี่น้องฟังสอย นกกินเพียงขาอย่างไรให้เอาขวด
มึงสิมาลาดสุพอมึงจิตินกจีเฟียงเนี่ยเอาอีหาเนี่ยมาตั้งกวนเนาะบ่ได้ให้มาล่ำได้ไหมเจ้าภาพอารมณ์เสียนั่นแหละ
คุณแม่เจ้าภาพ
ไม่หยังอีก
กรุณาแยกลำโพงไปฟังคุณในฉันสับสน
แยกก็ได้ดอกมันต่ำต้นไม้
อืม
บอกหมอลำสิ่งเรื่องนิสัยบ่ผ่าน
เอาคือว่าบ่ผ่านจังสัน
แมนอยู่
มีสิทธิ์หยังมามาสุกลูกสาวข่อย
เอาไข่เบิ้งบางหนึ่งมันบ่ได้สุกได้ล่ะ
เนาะ
ว่าสุกลูกสาวกูสิล่มบ่
เอามันตีนยัน
โอ้ มันยันตัวพ่อ
อีปอบเนี่ยเขายังค่อยๆก็เสียแสงลมไว้ไว้ดอก
เอาจังสี่ใช่ได้มันสิผิดกันได้มันสิแจ้งก่อน เอาตอนเรียกครูซะ
เออแล้วตำรวจพ่อรู้อยากได้ครูแล้ว
เอาเอาตอนเรียกครูเลยบอก
เออ
รจนาเอ้ย
ฮะ
พ่อนี่หาผู้ใดมาให้มึงเรียก หาผู้ใดมาให้มึงมึงกับบ่มักมึงกับบ่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยาบาลฟินแลนด์
เอาเอียงอีพีอีพือพับ
มุเจ้ารับเรียงหยังก่อน
ลำเลียงสังทองงอปลา
โอ้ยบ่คือดอกเรียงนั่นเปลี่ยนเรียงซะข่อยว่า
อุ้ยสิเปลี่ยนเรื่องไหน
โอ้ยข่อยสีเปลี่ยนให้
เปลี่ยนเรื่องไหน
เอาเรียงนี่นะ อันลูกเป็นปอบพอเป็นหมอถ้ำนี่แม่แสไว้น้ำข้อมันหลบจากใบนาดันปุ่มเผาหลุด
อย่าไปซ่าเขาเอาเขาเรียงเขา
เขาเลี้ยงรถพ่อลูกอยากได้ครูแล้ว
พ่อนี่เห็นสมควรว่าให้มึงอธิษฐานบนบานสารข่าว เพราะว่ามึงก็มีอะไรอยู่ข้อมึงอยู่แล้ว
ไม่ยังอะไร
อะไรรถไหม
<laughs> ยังอะไรรถ
พวงมาลัยเนี่ย
โอ้ยได้ก่อนแล้วไล่ไส้
กูสับสนในมือนี้
ว่าเป็นไดนาโมที่สุดดอก
ให้มึงอธิษฐานบนบานสารกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินจงว่าเป็นสักขีพระคิง
เออ ผักงาน
เออพยานว่ามึงเนี่ยโยนพวกมาลัยอยู่ในใส่มือผู้ใดปุ๊บผู้นั้นคือผัวของมึง
ได้เลยพ่อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ ทำท่าทองม่นยังดี ไปปิดจะเคลียร์บ่ท่องอะนะ
อ้าวเสียงหยังเอาเราเราพระพุทธธรรมประสงค์นั่นเนาะ
โอ้ยหอดพระเยซูก็ซอยมึงบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้มึงเสียหยังก่อน
โอ้ยเรียกครูสันดอกเสียงไทยมาไล่ตกถึงมือผู้ใดผู้นั้นเนี่ยเป็นผัวโลด
โอ้ผมว่าจะโตนมาขนาดแท้เนาะบาทเนี่ย
อ้
เอาจังสีซะให้กูหนีก่อนขันมึงสีเสียงไม่ดีก็ได้
เอาสิ่งนี้ไปใส่มาเสี่ยงโชคบ่
มึงถ้าเจ็บพวกมาได้มึงตกใส่กูกูก็ได้เป็นผัวมึงส่วนตัว
อ้าวก็ดีแล้วต้องเป็นผัวฉันนั่น
อ้าวสิดีจังได้แต่เบาหวานอยู่น้ำกูกูกูก็อ้างพอแห้งนี่นี่นี่เดียนนาเนี่ยหมอนัดผ้าใส่เลียนในชุดเดียนเอาจังสี
เป็นอย่างคะ
ขันเซียวเธอไปดูเป็นแม่ลีไห้เย่ไปขายหน้าซะก่อน
เอาที่ไปขายให้อย่างคะ
เอากูเสียดายเนี่ยขอปลูกกูอีห่ามึงกูเป็นหน้าแมวมึงกินได้ผู้ให้ปะเนี่ยขอบคุณสามโมแต้แพทย์อะไรใส่รถที่งานใส่ใส่
บ่มีวาสนาสิได้ดอก
อย่าฝ่าไปเพลิน
เหลือบักหนึงอยู่
เสียงโศกก้อนรุ่นโศกหึเอาพวกมาได้ฉันถือข้อเธอเธอได้เป็นผัวฉัน เออ
มันมาจังไหนเอาเงาะปลอมตัวมา
เออเออ
เขาปากว่าไรเขาว่าขันพวกมาไล่ถือข้อเขาปุ๊บ
เออ
เขาเสด็จฉันไอ้สี่พี่พี่
โอ้ เอาขึ้นมาคือ
นี่
แปลกันนะ
มันว่าว่าเอาฉันดอกคันเอาฉันไปให้มันซักวาวเล่นดีกว่ามันว่า
เออ
อีควายเอ้ยภาษีอย่างไร
จะเป็นแปรตัวไว้อีปอบ
โอ้ย แปลได้เห็นภาพเลย
เสียงแมงโดนแล้วกูคัน
โยนโยนโยน
กูต้องเฝ้าเสียงเพราะเสียงเรานี่เขาขากันนะคนมาหัวให้กูคือว่าไปใส่มา
อีห่าเอ้ยโยนแม่ไปโยนไปหาคน
มันบ่มีแห้งโยน
มึงเสียงมาไล่แต่ละมือนี่มันบ่ได้สมประกอบจักเทื่อหนึ่ง
กระลบมันแห้งเนาะพ่อ
ล้มพอมันก็ใส่รถนี่
มือบ้านนี่แหม่
บ่มีลมมึงก็ว่า
เฮ้ย
เอ้า
ตกขี่ดินไว้แบบนึงเอาเอาไปโยนไป
พี่งอตัวนี่แหม่ประเด็นแท้อยู่ไกลๆแล้วนี่เอง เนื้อคู่ของเรา
ผู้ใดเนี่ยครูมึงอะ
พี่งอ
พวกมาได้ตกกูเอาให้มึง
งานละพวกมาได้ถึงมือผู้ใดผู้นั้นเนี่ยเป็นผัวของรถพี่งอลุย
ห่วยห่วยห่วยยาว เอาบักปอบนี่ยักสุเฝ้าเหี่ยวหัวจะเข้าก่อนสิเฝ้าเฝ้าก็มัดเอา
พี่งอ พี่งอ ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่
ผู้ใด
ก็เสด็จพี่ของรถนี่แล้ว
หวกูจะกินโจ๊กกาวแล้วมึงมาตู้มามั่วตี้เห็นว่ากูจังสี่กูก็เรียกกูเลย
ว่าได้ตูที่เพคามันเป็นสายนิ่งสายแน่นบุพเพพันวาสแต่ปางก่อน
อุ้ย
อธิษฐานไปแล้วกันเพราะมาไล่ตกเมื่อผู้ใดผู้นั้นจะได้เป็นผัวของรจนานี่แหมนี่เป็นองค์หญิงเพคะองค์หญิงแน่นี่
รจนา
จ้าจ้า
แม่มึงหนาจะนั้นมันคือปลาไหลต่ำเทียนเถอะเอาเอาก็เอา เอาเจ้าเป็นเมียนั่นหรอ
เป็นเมียค่ะ
เออกระดันกระดีใครก็ทักวาวอยู่ที่ไป
จ้า เดี๋ยว ก่อนสิไปเนี่ยไปเป็นตัวผัวตัวเมียแล้ว กูมึงจะได้ว่าจักเทียนะพี่
เออ
ต่อไปหน้าที่ของเจ้าคือซักผ้าหุงเข่าวถูบ้านล้างถ้วยล้างจานทั้งเบิดเป็นหน้าที่ของเจ้าห้ามปากห้ามเบ้าห้ามเถียงเวลาข่อยเบ้าข่อยจอนหนังยาปากแกเถียงกูกูไม่ชอบ เวลากูเอาก้มหน้าฟังอย่างอยามองหน้ากูกูไม่ชอบเข้าใจปะกูเมียมึงเนี่ยมันเป็นแม่ มึงได้นี่ปัดสาแม่มึงเลี้ยงมึงหอนมือไงต่อตัวผัวแม่พี่ตัวเลี้ยงมึงหอนมือตายบักขี้ขาเอามึงตายซะว่าผัวนี่แม่
เอากูว่าท่านใกล้กันกับมึงเลยล่ะ
เอากระซ่อมไว้เนาะ
เป็นกำลังใจครับเสียงปรบมือสักครั้งให้กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับหมอลำ.